นะอีกที่หนึ่งก็คืออาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ
ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่ากันว่าที่นี่ก็มีสาธุชนหลั่งไหลไปขอพรไม่ขาดสายเลยไปขอจุดไหนบ้างรีบไปดูจ้ะ ไปค่ะภายในอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่แหละ
อ่ะฮะ
มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษีพรหมเมธหรือกุมารเจ้าสัวเฮงโดยเฉพาะบริเวณจุดกราบไหว้กุมารเจ้าสัวเฮงนี่แหละคุณผู้ชม้
โอ
มีคนนำน้ำแดงนำฟักทองไปแก้บนถวายด้วย
อ๋อ
เพราะเขาเคยมาขอโชคลาภแล้วก็โชคดีไปแล้วไง
ค่ะ
พอสมหวังก็ต้องมาทำตามคำสัญญา และนอกจากนั้นค่ะภายในอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณก็ยังมีการเจิมเสริมสิริมงคลให้กับประชาชนที่มาทำบุญด้วย
ครับ
เนี่ยหลายคนก็ไปกราบไหว้ท่านนะแต่จุดที่เรียกได้ว่าไม่พลาดเลยก็คือจุดนี้ค่ะอ่างน้ำมนต์
อืม โอ้
อ่างน้ำมนต์เนี่ยเป็นอ่างที่ พระอาจารย์ท่านทำน้ำมนต์เอาไว้นะคะที่อาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณเนี่ยได้ลงพิธีกรรมโบราณเอาไว้
ครับ เออ
ประชาชนก็สนใจมายืนดูกันแบบโอ้ยเนืองแน่นนะ
ครับ
ก็หวังว่าส่องดูแล้วจะได้อะไรกลับบ้านไปเป็นสิริมงคล
เออ
ซึ่งก็ไม่ได้มีแต่สาธุชนคนธรรมดาอย่างเราๆนะที่มาส่องอ่างน้ำมนต์นี่ไง
นี่ โป้งเหน่ง
คนดังก็มาด้วย
น่าจะอยู่วัดแล้วอ่ะพี่โป้งเหน่ง
เขามี โป้งเหน่งเขามีแฝดเหรอ
ไม่ใช่แฝด
เอาอีกคนใครอ่ะ
ใครอะคุณชนะคุณจำได้ไหม
เฮ้ยคนนี้คือ
ใคร
ตาลือ
อ๋อ
ตาลือตกบ้าน
ตาลือตกบ้านที่เคยเล่าไป
ใครไม่รู้ไปพิมพ์ชื่อนี้ใน Facebook แล้วก็ใน
ใน
Google เจอแน่นอน
Google
เขาทำ YouTube
ใช่
ก็ YouTube ก็ได้เอาแล้วแต่
<laughs> ก็นี่แหละไงก็ต้องบอกว่าเป็นคนดังมากมายหลากหลายสาขาอาชีพก็มาดูด้วยนะก็บอกว่าอยากจะมาดูโดยเฉพาะอ่างน้ำมนต์นี่แหละแต่ว่าพี่โป้งเหน่งก็ไม่ได้บอกเราว่าได้อะไรกลับไป
ครับ อ๋อเหรอ
ค่ะบอกแค่ว่าอยากรู้ไปดูเองจ้า
เอา แต่ผมก็บอกแบบนี้อีกอย่าเพิ่งเบื่อผมนะ เรื่องราวความเชื่อพวกนี้มันต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาจ